สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องจ้ะตีพาพี่น้องทำความสะอาดเห็ดนะคะเนาะตีก็จะเอาส่วนหนึ่งนะคะไว้แต่เห็ดห่อหมกจ้ะเห็ดดำเนาะเห็ดห่อหมกจ้ะเห็ดที่เก็บมานะคะก็บ่รู้ว่าจะยังจะได้ไปแคมปิ้งบ่เนาะเมื่อกี้หมู่พ่อใหญ่โทรมาเนาะค่ะเนาะว่าเอ่อสถานที่ที่ตีไปเบิ่งอันกับพ่อใหญ่ก่อนหน้านี้เนาะจ้ะเนาะอันมันบ่แม่นของของญาติหมู่พ่อใหญ่นะคะ มันเป็นคือจะได้ล่ะญาติหมู่พ่อใหญ่น่ะเพิ่นสามารถเอาแบบเหมือนกับใส่ใส่การใส่แบบว่าสามารถใส่ได้นะคะ ในบริเวณนั้นเนาะแต่ว่าเอกสารต่างๆนะคะ มันอยู่กับอีกคนหนึ่งเนาะคือเพิ่นบ่มีสิทธิ์นะคะ แต่เพิ่นจะอนุญาตผู้ใดเข้าไป ก็คือต้องไปถามอีกเจ้าหนึ่งอะเนาะก็ยังแบบว่าบ่รู้ว่าซุมจะสิได้ไปแคมปิ้งบ่ปีหน้าพ่อใหญ่ก็คงจะซอยตีเก็บเห็ดนะคะ แล้วก็เก็บนำกันเนาะก็จะเริ่มอาจจะเริ่มแต่เนิ่นๆแน่นะคะ ตั้งแต่ฤดูกาลแรกของเห็ดเลยแหละก็แต่ว่าเบิ่งก่อนเนาะว่าสิไปจั่งใดมาจั่งใดเพราะว่าปีหน้าพ่อใหญ่อาจจะได้กลับเฮ็ดงานคือเก่านะคะก็จะได้ไปขายเฉพาะช่วงที่ที่พ่อใหญ่อยู่จั่งซี้ค่ะก็บ่เป็นหยังเราก็เฮ็ดคลิปของเราไปเนาะค่ะเนาะเก็บไว้ถ้ากินบ้างนู่นนี่บ้างจ้ะก็บ่ได้บ่ได้เสียหายอิหยังโอเคค่ะ พี่น้องคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตีกะทักทายกันส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะขอตัวเอาเห็ดไปห่อหมกจ้ะเดี๋ยวให้เบิ่งเนาะอาจจะบ่ได้เฮ็ดวิธีทำห่อหมกให้เบิ่งนะคะ เพราะว่ากะก็คือจั่งเห็ดอันเห็ดหมกเห็ดเข็มทองห่อหมกอิหยังจั่งซี้คือกันล่ะค่ะเนาะตีกับสูตรเดียวกันล่ะค่ะ ใส่ไข่ใส่อันนี้หมูสามชั้น ใส่พริกแกงลงไปเนาะความชอบนะคะปรุงเอาเนาะนั่นล่ะจ้ะถ้ามีแมงลักก็ใส่แมงลักถ้าบ่มีก็ใส่ใบมะกรูดแทนไปค่ะก็แซ่บคือกันเนาะตีก็จะเฮ็ดเอาที่ว่าตีมีเครื่องมีแหละจ้ะมีหมูก็ใส่หมูบ่มีก็บ่ใส่จ้ะนั่นแหละเราก็สิเอาไปล้างก่อนค่ะล้างแล้วก็บีบน้ำออกก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะได้แช่น้ำเกินไปเนาะเพราะว่าเห็ดส่วนนี้มันจะอมน้ำค่ะ บีบน้ำทิ้งก่อนแล้วก็เอามาผสมเครื่องใส่ไข่ห่อหมกนะคะบ่มีใบตองก็ใส่ฟอยล์เอาจ้ะ ห่อเอาเนาะเดี๋ยวห่อแล้วหน้าตาเป็นจั่งใดสิมาให้เบิ่งจ้ะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งเนาะเนี่ยจ้ะเหลืออีกอยู่จ้ะเดี๋ยวตีขออนุญาตเฮ็ดต่อเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เห็ด เห็ดดำเนาะที่ตีเก็บมาหลังบ้านค่ะพี่น้องก็สิเอา ห่อแล้วก็สิเอาไปแคมปิ้งนำจ้ะ นึ่งข้าวไว้แล้วเอ้ยอันมาข้าวไว้แล้วนะคะแล้วนึ่งข้าวแล้วก็สิเอาไป หม้องแคมปิ้งต่อเนาะพอเห็ดซุมนี้คือกันค่ะที่ตีเห็ดมันปูเห็ดอันเนี้ยเอาไปนำจ้ะ เพื่อจะเพิ่นได้เฮ็ดอีหยังกินกันเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเฮ็ดแล้วสิมาให้เบิ่งเด้อจ้ะ
เสร็จแล้วจ้า เห็ดดำห่อหมกเห็ดดำจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ากินนำกันกับตีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ห่อหมก เห็ดดำจ้ะพี่น้องใส่หมูจ้ะ หมูสามชั้นเนาะจ้ะเนาะเบิ่งดูค่ะ หมูสามชั้น ใส่ไข่ไปนำจ้ะ อืมเฮ็ดหลายหมกอยู่จ้ะเดี๋ยวจะไปกินแคมปิ้งนำเนาะ จ้ะ มาจ้าพี่น้องกินข้าวนำตีจ้ะมื้อนี้ก็มีผักซ้ำนี้นะคะผักจากสวนตีเนาะยังเก็บกินได้อยู่จ้ะ ผักสลัดต่างๆเนาะสลัดแหน่ ต้นหอมจ้ะ แต่ก็มีข้าวกำจ้ะพี่น้อง มาซิมก่อนนะคะเนาะตีพอได้ซิมว่าค่ะรสชาติเป็นจั่งใด ตีขออนุญาตตั้งไล่ นี่แล้วจ้ะ อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง สะระแหน่จ้ะ อืม หอมเนาะสะระแหน่ แซ่บแซ่บจ้ะ สวิตชาจ้ะ เก็บมากินปลูกดนแล้วบ่ค่อยกินจ้ะ อืม อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง เห็ดดำจ้ะ เห็ดส่วนอื่นก็เก็บไว้นะคะเพื่อเดี๋ยวไปแคมปิ้งที่จะได้ไปเฮ็ดข้าวนำเนาะ สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง อือหือ สลัดนี่ก็ของเฮาเองจ้ะบ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อจักอย่างจ้ะ ห่อหมกก็แซ่บแซ่บ ตุ้ยๆเลยค่ะพี่น้องอื้อหือสุดยอด อืม
ฮ้อนจ้ะ กินลูกโดดก่อนพี่น้อง วิธีเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อือหือ สิใส่ไข่ไปนำจ้ะ ใส่ เห็ดดำเนี่ยค่ะตีทำความสะอาดตีผ่าเครื่องเนาะจ้ะเนาะ เอาไปล้าง ล้างแล้วก็บีบน้ำออกค่ะเพราะมันจะอมน้ำเนาะบีบน้ำออกให้เด็ด สะเด็ดเลยค่ะ เอามาใส่เครื่อง พริกแกง น้ำตาลจักหน่อย ปลาร้า น้ำปลาจ้ะชูรส ยอดแล้วค่ะ พริกที่หั่นใส่ เพื่อว่าพ่อใหญ่เรากินน้ำเนาะ ได้ไล่หมกอยู่จ้ะ หมกใส่ฟอยล์ค่ะพี่น้อง อืม สุดยอดเลย โอ้ยเผ็ด กินบักพริกโดดจ้ะ กินลูกโดดไป แซ่บจ้ะพี่น้อง บ้านเฮานะคะมันจะมีผักหลายเนาะใส่ผักลงไปจ้ะ ผักอีตู่ เอออันนี้มันมันๆจ้ะ ออกหวานๆเฉพาะมันคือสวิตชาร์จเนาะ หวานๆมันๆจ้ะ อืม อืมแซ่บจ้ะ เข้ากันอยู่เด้ มาเสียมาผัด จะกินสดกับแซ่บ อืมสุดยอด อืม ยอดเดียว กระถินฝรั่ง เข้าสวนแล้วเห็นแล้วมาจ้ะ กระถินฝรั่งมันมีคู่แฝดนำเด้อพี่น้องเด้อ อืม แบบกินบ่ได้มันสิพวงยาวๆจ้ะพวงสีม่วงยาวเนาะ อืม เดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งจ้ะเดี๋ยวกินต่อเนาะ เตียขอบคุณเด้อจ้ะขอบคุณพี่น้องนะคะที่ถามไถ่เข้ามาเรื่องอาการพ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะเอ่อตอนนี้เนาะค่ะ คือหายคีโมจบไปแล้วเนาะค่ะฉายแสงจบไปแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เหลือแค่ว่า เอ่อเขาเรียกนะ ไปอุลตราซาวด์เนาะค่ะ ตรวจอีกรอบหนึ่งเนาะว่าตรงหันมันเป็นจั่งใดแน่ถ้าเกิดว่านั้นก็ถ้ามันดีขึ้นก็อาจจะบ่ได้ผ่านะคะถ้ามันจั่งใดก็อาจจะมีการนัด ผ่าเนาะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวติจะมาอัปเดตให้ฟังอีกเนาะจ้ะเนาะพี่น้องหลายคนถามเข้ามาเห็นพ่อใหญ่ ถามว่าดีขึ้นหรือไปเนาะจ้ะส่วนอาการโดยรวมณณปัจจุบันนี้เนาะค่ะก็คือเราก็บ่มีอาการปวดแล้วเนาะค่ะบ่มีอาการอ่อนเพลียเนาะค่ะเนาะ เอ่อกินได้นอนหลับ กินแซ่บนอนหลับนะจ๊ะก็เอ่อสภาพร่างกายก็แข็งแรงเนาะค่ะสมบูรณ์ดีเนาะ นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวได้มาอัปเดตให้ฟังกัน อีกเนาะค่ะเนาะว่าการรักษาเราจะเป็นจั่งใดต่อจะได้ผ่าหรือบ่ได้ผ่าก็ค่อยมาลุ้นกันอีกต่อนะคะเนาะคลิปวิดีโอนี้ตีลาไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณทุกการใจที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย